ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าเมืองไหนๆ ผู้คนเขาก็จะนิยมเดินทางกันด้วยรถไฟใต้ดินค่ะ เพราะว่าสะดวกรวดเร็วแล้วก็ตรงเวลา อย่างที่เมืองซัปโปโรเมืองหลวงของเกาะฮอกไกโดก็เหมือนกันค่ะ รถไฟใต้ดินที่นี่จะมีอยู่ สาม สายหลัก แล้วก็จะมาทุกๆ ห้า นาที เริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะโทโมมิเล่าให้ฟังนะคะว่าเวลาที่คนแน่นที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ในช่วง เจ็ดโมงครึ่งถึง เก้าโมงครึ่งค่ะ แล้วก็จะไปแน่นอีกทีเนี่ยตอนเย็นตอนประมาณ หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่ม เพราะว่าเวลาทำงานของคนที่นี่นะคะ จะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าแล้วก็เลิกงานกัน หกโมงเย็นค่ะ
This should be the most reliable way of traveling.
Yes, we take a subway to the office. It's very easy way and comfortable and on time.
Um,
So because on time is very important,
mm, mm,
so we cannot be late even one minute.
mm,
If we start the business from nine, so we have to be in the office before nine.
mm, mm.
Yes.
And you can't be too early, can you?
Yes, can early, but if become late, have big problem. So maybe boss will get angry.
Yeah. อ๋อ
Yes, maybe everyone if have something reason,
ตรงเวลา Yes.
yes, it's okay.
อืมอืม
ご乗車ありがとうございます。札幌、札幌です。ご利用ください。
คนญี่ปุ่นนะคะ เป็นคนที่เคร่งครัด เรื่องระเบียบวินัย
At least once a year.
กันมากๆ การตรงต่อเวลานี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเวลานะคะ คนญี่ปุ่นมีระเบียบวินัยกันในทุกเรื่อง อย่างเช่นการขึ้นลงบันไดเลื่อนก็เหมือนกันค่ะ
So if you're just standing, you're not in a hurry, you keep left.
Yes, keep rest.
And people who are in a hurry, so they can walk.
So, so, so someone be hurry.
ถนนหนทางก็สะอาดสะอ้านมากๆ ไม่มีขยะให้เห็นเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะทุกคนที่นี่นะคะ เขาถือเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง แม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะประสบภัยพิบัติมากมายขนาดไหน แต่ก็สามารถฟื้นคืนกลับมาได้รวดเร็ว ก็เพราะว่าคนในชาติเขาสามัคคีมีระเบียบวินัย ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เป็นประเทศที่น่ายกย่องจริงๆค่ะจุดหมายปลายทางของเราวันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลย เพราะว่าตุลจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับพิธีชงชา ตามประเพณีดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่น ที่บ้านของคุณป้าฮิซาโกะฟุกุดะ ซึ่งคุณป้านะคะ เป็นอาจารย์สอนศิลปะการชงชาให้กับลูกศิษย์ลูกหามาเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว คุณป้าฮิซาโกะเริ่มศึกษาศิลปะการชงชามาตั้งแต่คุณป้าอายุได้สิบขวบเท่านั้นเอง จนถึงทุกวันนี้นะคะ คุณป้าอายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้ว ถือว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการชงชามืออันดับต้นๆของเมืองซัปโปโรเลยค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงมากๆจริงๆที่เราจะได้ร่วมในพิธีชงชาอันทรงคุณค่าค่ะ เมื่อทักทายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่พิธีชงชากันแล้วค่ะ เริ่มจากผู้เป็นเจ้าของบ้านนะคะ จะคารวะแขกผู้มาเยือน ในขณะที่แขกผู้มาเยือนก็จะคารวะตอบ ก่อนที่จะค่อยๆก้าวเท้าขวาเข้าไปในห้องที่จัดเตรียมเอาไว้สำหรับพิธีชงชาโดยเฉพาะค่ะ เมื่อแขกนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณป้าผู้ช่วยเอซึโกะโคบายาชิ ก็เอาขนมซากุระโมจิมาวางไว้ให้ด้านหน้าค่ะ ขนมซากุระโมจินะคะ เป็นขนมที่ทำจากแป้งข้าวเหนียว ใส่ไส้ถั่วแดง แล้วก็ห่อด้วยใบซากุระหมักเกลือค่ะ ถือว่าเป็นขนมพิเศษนะคะ ประจำช่วงปลายฤดูหนาวแบบนี้ เพื่อเตรียมต้อนรับเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิที่ดอกซากุระกำลังจะเบ่งบานค่ะ ซึ่งขนมที่ทานกันในพิธีชงชานะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลทั้งสี่ด้วยค่ะ
หัวใจของการชงชาคือการที่อยู่ในความเงียบสงบนะคะ เวลาคุยกันก็ต้องคุยคุยเบาๆ แต่ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญก็คือว่า ห้ามพูดกันเลย ให้ตั้งใจดูสิ่งที่เขาทำ เพราะว่านี่คือเป็นพิธีที่เอ่อ เป็นประเพณีดั้งเดิมของแท้เลย แล้วเขาก็จะทำด้วยความสง่างามคุณโทโมมิบอก
เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ผู้ชงชาหรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าฮันโตก็จะเริ่มชงชาค่ะ เริ่มจากใช้กระบวยไม้ไผ่นะคะ ตักน้ำร้อนมายังถ้วยชาที่เตรียมไว้ เทน้ำร้อนในถ้วยทิ้งไป แล้วก็เช็ดถ้วยให้แห้ง ระหว่างนั้นนะคะ ฮันโตก็เชิญให้พวกเราทานขนมที่เตรียมเอาไว้ ขณะที่ฮันโตหรือว่าผู้ชงชาก็จะเริ่มตักผงชาเขียวใส่ลงไปในถ้วยชา เติมน้ำร้อน ตีชาให้ขึ้นฟอง ซึ่งการขึ้นฟองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับพิธีชงชาค่ะ เพราะว่าฟองนะคะจะทำให้ชาเขียวเนี่ยมีรสชาติที่นุ่มละมุน จากนั้นนะคะฮันโตก็จะหมุนเอาถ้วยชาด้านที่สวยที่สุดมาให้กับแขกผู้มาเยือนค่ะ ระหว่างนี้เราก็ต้องค่อยๆทานขนมให้หมด ซึ่งเมื่อรับประทานขนมหมด ชาก็จะอุ่นพอดีไม่ร้อนเกินไปค่ะ
So she teach us how to drink the tea. So just not like that. So <laughs> we do
Yes.
some something.
อืมแม้แม้แต่การถือแก้วก็สำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณป้าจะสอนวิธีถือแก้วที่ถูกต้อง
คุณโทโมมิอธิบายให้ฟังนะคะว่าการรับถ้วยชา การถือถ้วยชา รวมไปถึงการดื่มชาเนี่ยทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามแบบแผน ไม่ใช่ว่าจะดื่มยังไงจะถือยังไงกันก็ได้นี่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะฮันโตจะส่งถ้วยชาด้านที่สวยที่สุดมาให้เรา พอเรารับมาเราจะดื่มจากด้านนั้นเลยเนี่ยไม่ได้ เราจะต้องหมุนถ้วยกลับเอาด้านที่สวยที่สุดไปยังฮันโต เพื่อเป็นการแสดงความคารวะและขอบคุณที่ชงชาให้เราค่ะ ซึ่งคุณโทโมมิจะสาธิตให้ตุนดูค่ะ
Difficult.
I'm ready.
Yeah. Okay.
うん、
うん。じゃあいいです。
なるから。
じゃあこれそのまま持って伺っていいんですか？
いい、いいんですよ。
ああ、ごめん。Okay. First, so she give us this side, the beautiful side, and I take this, do like this, and do
い、教えてね。
thank you,
うん、感謝してね。
appreciate,
うん。そうそうそう。うん。そして、ちょっと前。
and move a little bit
うん。そしていただく。
and drink.
うん。
いいですか？
いいです、いいです、いいです。
Okay.
決まってない です。
So we can drink slowly. Okay.
うん。これはね、どうしてかって言ったら、お一人で飲むお茶でしょ？一碗を。
はい。
二人とかで分けるんだったらダメだけどね。お一人だからいい。何口で飲んでもいいの。人の分考えなくていいから。
飲み終わりました。
そしたらさ、ここを拭いてさ。
たら、ここを
そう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 。うん。そして返して、またちょっとずらしてた。うん。
use this.
うん。こっちにずらしたからこっちにちょっと。
今度こっちに戻すんですよね。
そうそうそう。うんうん。
Yes. で、give her back.
うん。そうそ
で、また戻す。
う。うん。そして、あそういう意味。
Yes.
ね。うん。
แต่ละขั้นตอนนี่ช่างมีความหมายแล้วก็ละเมียดละไมจริงๆนะคะ สังเกตได้ว่าฮันโตจะใช้ถ้วยชาเดิมมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ซึ่งมีความหมายให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นของแขกผู้มาเยือนค่ะ
I think this is the important.
เอาละค่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาของตูนแล้ว ช่วงหน้านะคะ การชงชายังมีรายละเอียดบางอย่างที่ชวนให้ตื่น ตะลึง
Only this one, only this one, this one.
ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
<laughs>
This ถ้วยนี้หกแสนเยน